วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่3นะครับทอดกฐินที่วัดตลิ่งต่ำ
วันนี้ประธานสากร
มีสาธุชนญาติโยม
ประธานจวนแก้วคุณศรี
และผู้ที่ศรัทธาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
พร้อมคณะ ผู้บริหาร
สำหรับพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะครับก็ยังมาทันอยู่นะครับ
นะ ของสหกรณ์หนองแดงด้วยนะ ในการที่จะได้ถวาย
ที่วัดตลิ่งต่ำ
แด่ผ้าไตรบริวาร
อิ่มบุญอิ่มกุศล
สาธุใส่
นะครับ
นะ ได้ พี่น้องคณะศรัทธา
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่าน
นั่งตามเก้าอี้ นั่งตามเก้าอี้ที่จัดไว้ให้
นะครับ
นะ
หลายบ้านหลายเมืองเลยครับที่มาศรัทธาวัดตลิ่งต่ำนะครับ
เอานะบริวาร เอาบริวารวางไว้ ได้ นะ
ผมก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันให้เต็มๆนะครับ
บริวารของเราได้วางไว้ที่พี่น้องเรา คณะศรัทธานะ
พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าชมใน YouTube แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
นั่งนะครับนั่งตามเก้าอี้ที่จัดไว้รับรอง นะเดี๋ยวเราจะถวาย นะตั้งแต่ ท่านประธานรองประธานหนึ่ง รองประธานสอง
ภูมิใจกันคนละใจเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นอกจากนั้นก็จะเป็นไปบริวารทั้ง9ท่าน นะ ถวายทีละ9ท่าน นะถวายพระคุณเจ้า เป็นแถวทางทิศตะวันตก และเราจะออกมาทางทิศตะวันออก นะ
นี่อยู่ข้างล่างนะครับกำลังจะขึ้นไปบนศาลาการประเรียนนะครับ
ดังนั้นก็ เราจะต้องจัดของวัดวรเดชาวาส นะได้ นะรวบรวมจตุปัจจัย ไม่ต้องสาธุไม่เป็นไรนะ
มีเครื่องกฐินนะครับเยอะแยะมากมายเลย
ขอโทษนะคะ แม่นางรำนั่งตรงไหนนะ
กฐินในครั้งนี้ก็ซึ่งเป็นบุญกฐินสามัคคีนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องที่มีจิตศรัทธาทุกท่านทุกคน
พี่น้องทุกท่าน คณะศรัทธา
นะครับก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับ
เก้าอี้รับรองได้รับรองท่านไว้แล้วนั่งตามลำดับ ตามลำดับเก้าอี้ ที่เราจะ รับรอง
ไปเลยครับ เต็มศาลาเลยครับศาลาหลังบัลลัม แคบ ไปเลยครับแคบไปเลย พ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธา นะครับสำหรับกฐินปีนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามีพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากันเยอะแยะมากมายนะครับ จนศาลาหลังบัลลัมนะครับ
สาธุ ให้กับ คณะศรัทธาเปี่ยมล้นไปด้วยบุญทานบารมี ที่ คณะ ฝ่ายประธานในวันนี้นะครับ คุณปัญญพัฒน์นะครับปิยะมณีวัฒน์ ทุกท่านท่านได้มาร่วม เป็นเจ้าภาพ ในงานกฐินในปีนี้ ขอบคุณไปยังคุณพงษ์นะครับ และสมจิตจิรพัฒน์ ของบริษัทพงษ์เกษตร 199 จำกัดท่านมีความเมตตา
พ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าไม่ได้มานะครับ
ในการที่ และคณะศรัทธาทุกท่าน
ก็ขออนุโมทนาบุญ
ที่ได้ร่วม
กฐินนะครับบุญใหญ่ในครั้งนี้
กันถวาย ผ้ามหากฐินณวัดวรดิฐาวาส
นะครับ
นะครับ อยู่ระหว่างให้กับทุกท่านได้พักผ่อน ตามอัธยาศัยในการนั่ง ทางวัดก็กำลังจัดสถานที่ในการที่จะได้ รับในการที่จะได้ถวาย นะ ผ้าไตรให้กับ คณะศรัทธาทุกท่านนะครับ กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า ทุกรูป
นี่คือท่านพระครูนะครับเจ้าอาวาสวัดตลิ่งต่ำ
ขึ้นสู่ยากายสงฆ์ ขอนิมนต์ด้วยความเคารพ
คือท่านพระครู
นะครับ คณะศรัทธาทุกท่านนะครับที่ เก้าอี้เพียงพอในการที่ ให้กับคณะศรัทธานั้นนะครับได้นั่ง ในการที่ เดี๋ยวเราจะได้จัดเป็นลำดับ ลำดับการถวาย จะเป็นประธาน คุณนะครับ ปัญจพัฒน์ปิยธนินวัฒน์ได้ ถวายไตรทอง นะ ส่วนไตรรองเป็นของนะครับ ท่านโกมลนะครับ ของคุณสมจิตจิรพัฒน์นะครับเป็นไตรรอง และอีก9ท่านเป็นไตรรองที่3นะครับทั้ง9ท่าน ก็จะมีคุณอุษาแก้วบุรี คุณแม่หอมปั้นจ่า คุณวินัยปั้นจ่า คุณแสงระวีสุขศรีวัฒนา คุณสนองร้วนรัตนากร คุณ สร้อยบักมาก คุณบุญเรืองจันทำคุณแฝงนุรักษ์รอดอยู่ สิบตำรวจตรีหญิงรุ่งนภาปั้นจ่า คุณศรีรัตนาปั้นจ่า นี้จะเป็นไตรรองที่3นอกจากนั้นก็จะเป็นคณะศรัทธาทุกท่าน ได้เรียงแถวมาตั้งแต่เก้าอี้แรก เรียงแถวมาก็จะคือ1แม่ครัวของวัดบดินทาวาส นะจะได้ถวาย นะเป็นครั้งแรก นะเป็น จุดที่เราจะได้ให้กับทุกท่านได้ถวายผ้าไตรบริวาร นะดังนั้นก็ นะครับ
เอาไปเลยครับ
แจ้งเขตเอาบริวารเขต บริวารแดงเขตก่อนนะครับ ขออภัย ในคณะศรัทธานะครับ